สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับเป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี นะครับซึ่งสเปครุ่นนี้ต้องบอกว่าน่าซื้อมาใช้งานมากๆนะครับใครที่มีงบไม่ถึง ห้าพัน บาทก็สามารถเลือกไปใช้งานกันได้เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปรด้วยนะครับส่วนการซื้อพร้อมโปรนั้นราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเท่านั้นคลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่ หก มิถุนายนนะครับก็คือจะเป็นโปร หกหก มีคูปองส่วนลดมาแจกให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆว่าร้านไหนที่มีราคาน่าสนใจแล้วก็มีส่วนลดเยอะที่สุดนะครับในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิตความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ห้า ล้าน เลนส์ Macro สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง หน่วยความจำ แรมมีทั้งรุ่น แรม สี่ แล้วก็แรม แปด นะครับ ส่วน ROM หรือว่าความจุก็จะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของสีก็จะมีให้เลือก สอง สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี รุ่นนี้สเปคค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ แน่นอนว่า Lazada ตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่น หกหก นะครับ ลดราคาพิเศษให้ ซึ่งร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี เป็นรุ่น แรม สี่ ROM หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับ ก็คือถ้าเราสั่งกับร้านนี้ก็จะได้เครื่องจากทาง Samsung โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ สิบสอง เดือน สำหรับโปรโมชั่น หกหก นะครับ เซลล์ใหญ่ของเดือนมิถุนายนก็มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ มีทั้งคูปองลด ห้าร้อย บาท ลด หนึ่งพัน บาท ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูคูปอง ไปเก็บคูปองส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้นะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาพิเศษเหลือ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกนะครับ ราคาอาจจะเหลือประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แนะนำลองกดเข้าไปดูกันก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้หลายแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ ไม่มีบัตรก็ผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้เลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุด หก เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ขายโดยทาง Lazada Super T Phone นะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าพันแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดมันลดเพิ่มได้อีกนะครับ ราคาอาจจะเหลือเพียงแค่ สี่พันแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคาร หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เลยนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้าย ร้านนี้ราคาถูกมากๆนะครับ สำหรับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายโดยทาง Power Buy Online นะครับ สั่งร้านนี้สามารถไปรับสินค้าที่ Power Buy ได้เลยนะครับ ง่ายๆ กดที่ลิงก์เข้าไปนะครับ ไปเลือกสี เลือกความจุแล้วก็เลือกรับสินค้าเป็นที่ร้าน Power Buy ใกล้บ้านเรานะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้บอกเลยว่าสะดวกมากๆนะครับ จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาพิเศษไปเลยนะครับ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก็บคูปองสำหรับโปร หกหก นะครับ ก็จะลดเพิ่มได้อีกนะครับ ลดได้อีก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งเราสามารถกดเข้าไปเช็คคูปองก่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada มาพร้อมกับโปรโมชั่น หกหก นะครับ วันนี้ลดเยอะจริงๆ ใครอยากจะซื้อลองกดที่ลิงก์นะครับ ไปดูคูปองแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้ ซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างก็มีโปร หกหก เหมือนกันนะครับ ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี ขายโดยทางร้าน ที จี Official นะครับ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือแถมฟรีประกันจอแตกให้ด้วยอีก หนึ่ง ปีนะครับ ตัวเครื่องก็รับประกันศูนย์ไทยด้วย หนึ่ง ปีเหมือนกัน จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก็บคูปองส่วนลดสำหรับโปร หกหก นะครับ จาก Shopee ก็สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ราคาถูกมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ สิบสอง เดือนนะครับ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาพิเศษเหลือเพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก สอง สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ไปปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ แล้วก็เป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ซื้อร้านนี้นะครับ ลดทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดสำหรับโปร หกหก ลดเพิ่มได้อีกด้วย ซึ่งในเรื่องของราคาล่าสุดขายอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าเราใช้ส่วนลดใช้คูปองนะครับ ราคาอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee มาพร้อมกับโปรโมชั่น หกหก นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดเพิ่มให้อีกด้วยประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับ มาเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นโปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าใหม่ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเป็นโปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือกสองสีวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac ห้า จี Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ dtac นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ราคาเท่ากันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีส่วนลดเพิ่มให้สำหรับการย้ายค่ายนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบหก ห้า จี นะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ